โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CookieRun:Tower of Adventure นะครับ วันนี้มีคอนเทนต์เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือ เรดแชมเปี้ยน นะครับ ซึ่งผมก็ทดลองเล่นไปแล้วแหละนะครับ ซึ่งสถิติสูงสุดของผมคือ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับนะ เพราะผมลงโซโล่ไม่มีตี้นะ ก็ตามมีตามเกิดนะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปลงรายละเอียดกันนะ เราไป สุ่มกันดีกว่า นี่ เหมือนเดิมฮะ เรามาดูดวงเราดีกว่า สิบสาม อันนะครับ จะมีของแดงสักอันบ่ มับก็ให้เป็นไง เกมหมาที่เรารัก ไม่มีสักอันพระเจ้า ไม่น่าเชื่อ แปด อัน โอ้ ผม ผมกลัวมากเลย หรือเปิดทีละอันวะ เปิดพร้อมกันประจำเลยไม่ค่อยได้อะ มา อื้อหือ สะเทือนใจ ของแดงยังไม่มา สะเทือนใจจริงๆ นะฮะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอเค ก็เหมือนเดิมฮะ ดวงซวยไป โอเคครับผมนะ มาอยู่ที่ raid boss ของเรานะครับ อธิบายกันก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ กดเข้าหน้าล็อบบี้ เล่นได้หกคนนะครับผม แล้วเวลาศึก ครั้งนี้ก็คือ เหลืออีก สิบเอ็ด วัน สิบเก้า ชั่วโมงนะครับผมนะฮะ มีของกิลด้วยนะเนี่ยนะฮะ ได้ของรางวัลด้วยนะฮะ ส่วนของรางวัลแรงของเราก็ เอ่อ ไหนที่รางวัลอันดับนี่นะครับผมนะฮะ ของผมอยู่ที่ Silver สามนะฮะ เป็นแปนเตียวุฒนะครับผมนะ ได้แปนเตียวุฒ ซึ่งแค่เข้าร่วมไปเฉยอ่ะ ก็ได้แล้วอ่ะ จริงๆอ่ะ แค่เราเข้าร่วมไปเฉยก็ได้ แปนสามอันแล้ว แล้วก็อาวุธแดงด้วยประเด็นอ่ะ เออ ดีมากนะ ได้อาวุธแดงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ หนึ่งอันนะฮะ ก็พยายามไต่ให้ได้สูงๆแล้วกันทุกคนเนาะ เผื่อจะได้ของอีทีกันนะฮะ เอ่อ โอเค ก็พลังต่อสู้ที่ต้องการคือ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีร้านค้าด้วยนะครับ แลกอาวุธแดงได้นะฮะ ซึ่งผม เดี๋ยวจะแลกเป็นเซตนี้แหละนะครับนะฮะ พอผมได้มาแล้วสองอันนะ เหลืออันนึงก็จะครบเซตนะฮะ ซึ่ง เอ่อ เหรียญ ทองนี้ได้มาจากไหนก็คือได้มาจากการสะสม damage นะฮะ ตรงนี้ข้างล่างเห็นไหม อ่า นี่นี่นี่ ตรงข้างกดค้นหาปาร์ตี้ด่วนเนี่ยนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะได้มาทีละ ห้าสิบ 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 ตามที่เราสะสมมานะ สะสมไปเรื่อยก็จะให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะ เราก็สามารถแลกของแดงได้สำหรับคนดวงไม่ดีอย่างเราๆนะ หรือผมนั่นแหละนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงเล่นกันนะ ซึ่งตั๋วก็ ใบหนึ่งก็สองร้อยเพชรนะ ซึ่งกว่าจะมาแต่ละใบถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสิบชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้รีทุกวันนะ กว่าจะรีทีก็นานเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมนะ โอเค ไปฮะ let's go สุ่มทีมฮะ เราไม่มีปาร์ตี้อยู่แล้ว ไปสุ่มทีมกันเลย นะฮะ โอ้โห โอเค มืดสอง น้ำสอง ธาตุแสงสอง <laughs> และเป็นตัวเดียวกันด้วยนะ กระหล่ำปุ่มสอง ผิวเลมอนสอง แล้วก็ครีมโซดาสอง <laughs> ให้ตายเหอะ ไหวไหมเนี่ย ดูสภาพทีมเราไหวกันไหมเนี่ย ยิ่งคนเยอะยิ่งชอบเน็ตหลุดอ่ะ มีอะไรก็ปล่อยไปหมดเลยฮะ เพราะบอสมันยืนนิ่งนะ แต่มันก็ใช้ skill เรื่อยๆแหละ แต่มันยืนนิ่งอยู่ตรงกลางตลอด ทำให้ skill เราไม่ค่อยพลาดนะ ซึ่งธาตุที่ใช้ก็คือธาตุอะไรก็ได้นะครับ ใครมีตัวละครตัวไหนที่คิดว่าตัวเอง damage แรงก็ใส่มาได้เลยครับผมนะ เพราะมันใส่ธาตุไหนก็ได้นะ ขอแค่ damage คุณถึง ตัวละครไหนลูก ใครมีลูกรักก็จัดมาเลยครับผม แต่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับนะ ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ พวกไอตัวฮิวเลือดนะครับผม <laughs> นะ ตัว buff ก็พอไหวอยู่นะ แต่ถามว่าจะเป็นขนาดนั้นไหมก็คงไม่แล้วมั้งนะฮะ จัด damage มาคมๆเลยฮะ ฮิวเลือดนี่ไม่ต้องแตะเลย อย่าคิดแม้แต่จะเอามานะฮะ ถึงจะเป็นลูกรักใครก็ตามที เอาตัว damage เถอะนะฮะ ถือว่าขอกัน <laughs> เดี๋ยวจะหัวร้อนกันซะเปล่าๆนะ เพื่อนร่วมทีมอาจจะหัวร้อนนะ ไม่ใช่อะไรหรอก มี damage อะไรใส่มาเต็มๆเลย ก็มันจะจัดการบอสก่อนนะใน phase แรกนะครับผมนะ จัดการบอสเสร็จ บอสก็จะขึ้นสถานะมึนงงประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วินะ ตรงนี้เราก็เป็นทำ damage ได้ฟรีๆเลยนะครับนะ ใครมีอะไรก็ใส่เต็มเลยฮะ พอถึง สิบสอง วิ โอ้โห ถือว่าทำ damage ได้น้อยมาก ห้าแสน หกแสน ก็จะมาโผล่ตรงนี้ ซึ่งเราไม่ต้องไปทางเดียวกันก็ได้นะ ไปสามคนไปซ้ายอีกสามคนมาขวาก็ได้นะครับผมนะ จะได้จัดการสองฝั่งเลยนะ แต่ถ้ามาฝั่งเดียวกันก็จะเร็วหน่อยนะครับ โอ้โห กระตุกเลย กระตุกเลย ยิ่งหลายคนยิ่ง skill เยอะ กระตุกแน่นอนแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผม เพราะถ้ามาฝั่งเดียวกันหมดเราจัดการเสร็จแล้วก็ค่อยไปฝั่งนู้นพร้อมกัน แต่ถ้าแยกกันก็ได้เหมือนกันนะ ทีมเรา damage แรงนะครับผมนะ อีกคนนึงไปอีกสามคนไปจัดการฝั่งนั้น โอ้โห แต่ถ้าเราไม่มีฮิวเลือดในทีมก็นั่นแหละ พยายามหลบให้ดี ซึ่งหลบง่ายอยู่นะครับ pattern บอสเราก็รู้กันอยู่ โอเค จัดการเสร็จก็มาฝั่งขวาต่อนะครับ ก็จะเป็นจัดการลูกกระจอกนะฮะ ผมเลยบอกว่าถ้ามีปาร์ตี้ damage แรงๆ สู้กับเพื่อนร่วมคิวก็นี่แหละ แยกกันมาก็ได้ หรือมาฝั่งเดียวกันก็ได้ฮะ ใครสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลยฮะ อีกจุดโอ้โหเลือดจะหมดเอานะผมอะมัวแต่พูดไม่หลบเลย เราก็ไม่หลบซะด้วยไง อู้ย ตีกลมๆไป เลือดจะหมดเอานะผมอะ โอ้ย ทำเป็นเล่นไป หมดได้เหมือนกันนะฮะเรา โอเคเรียบร้อย แล้วก็กลับไปห้องบอสเหมือนเดิมนะครับผมนะ วาร์ปกลับไปห้องบอสเหมือนเดิม ยิ่งทำเวลาได้ดี เราก็ จะยิ่งกลับได้เร็วนะครับผม แล้วก็มาทำ damage บอสต่อ ไปฮะ มีอะไรใส่เต็มฮะ ก็คือเล่นง่ายนะ เอาง่ายๆเลย ถ้าใครมีปาร์ตี้หรือมีกิลด์อะ มากับเพื่อนร่วมกิลด์มากับ เพื่อนร่วมปาร์ตี้ของเรา โอ้ชิลเลยฮะ จะเล่นง่ายกว่านะฮะ เพราะเราสามารถใส่ damage ได้จัดเต็มเลยฮะ ใส่ลูกรักกันมาได้เต็มที่เลย นี่แหละ ข้อดีของการมีกิลด์หรือมีเพื่อนในเกมเยอะนะ ซึ่งผมไม่ค่อยมีซะด้วยไง ผมไม่ค่อยมีซะด้วยไง โซโล่อย่างเดียวเลยฮะ โอ้ ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านมั้งเนี่ยนะฮะ ถือว่าน้อย อุ้ย ล่วง หมดได้พูดไม่กดหลบด้วย โอ้ ล่วงเลยผม sorry เพื่อนร่วมทีมนะ โอเค ที่สุดไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ เอ่อ แต่ละครั้งจะใช้เวลา สี่ นาทีนะครับ เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็มาสรุป damage นะครับ damage ผมอยู่ เอ่อ อันดับที่สองนะครับผมนะ นะ ก็ทำได้ถือว่ายอดเยี่ยมนะ <laughs> สำหรับของเรานะ เพื่อนร่วมทีม damage เบาอยู่นะฮะ ก็เลยได้กันไม่ค่อยเยอะนะฮะ โอเค นั่นแหละนะครับผมนะ พอเราเล่นเสร็จ สถิติของเราก็จะมารวมเห็นไหม เราก็สามารถกดรับได้เพิ่มอีก ห้าสิบ นะครับ ถัดไป damage ที่เราต้องทำให้ถึงก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับผมนะ เราก็สามารถแลกได้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน จำได้ว่าผมมีเซตมันแล้วอ่ะ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมขาดอะไร จะได้ซื้อเซตมันมา เออ ไม่มีนี่หว่า มีแค่หมวก ป้าจริงมีแค่หมวก เออ เซตใหม่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเซตใหม่มาสองเซตนะครับนะ เซต เอ่อ เซตนักพจน์ปริศนานะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ ถ้าใส่ครบเซตสร้างความเสียหายเพิ่ม ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีเป้าหมาย หก ครั้งเพิ่มอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะดีมาก แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะที่มาใหม่คือเซตอะไรเนี่ย เซตงานเลี้ยงฝนดาวตกนะครับผมนะ ใส่ครบเซตก็เพิ่มความเสียหายธาตุมืดของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที ทุกครั้งที่สกิลพิเศษโจมตีตรงเป้า เพิ่มความเสียหายธาตุมืด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีธาตุมืดคมๆนี่ดีนะฮะ <laughs> ตีธาตุมืดคมๆเลยฮะ ก็ดีฮะ ใส่ไป ใส่ไปพวกธาตุมืดได้นะครับผมนะ เซตธาตุมืดนะฮะ นะ สองเซตที่มาใหม่นะฮะ นั่นแหละ ก็สามารถแลกได้นะ ตรงนี้ก็แลกได้นะฮะ แต่ผมยังไม่แลกนะ เก็บไว้ก่อน แต่ก็น่าจะแลกชุดนี่แหละนะ ทำดาวชุดให้เต็มนะครับผมนะ มันแลกได้ครั้งเดียวนะ <laughs> จะทำ จะบอกว่าทำให้เต็มก็ไม่ได้นะฮะ แลกได้หมวกหนึ่ง เสื้อหนึ่ง กางเกงหนึ่งนะครับผมนะ นั่นแหละนะครับ สำหรับอีเวนต์ เรดแชมเปี้ยนครั้งนี้นะครับนะฮะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะ เพราะตั๋วมันหาค่อนข้างยากนะฮะ เพราะกว่าจะรีแต่ละตั๋วนี้ก็คือใช้เวลาครึ่งวันเลยนะครับผมนะ ก็ใครมีตั๋วอยู่ก็กดใช้ให้มันรีใหม่นะ จะได้เอาเหรียญทองไปแลกชุดทองกันด้วยสำหรับคนดวงซวยทุกคน เออแล้วก็มีไอ้ที่ทำสถิติสูงสุดด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเลย นี่รางวัลสถิติสูงสุด สิบสี่ ล้านได้แสน สิบห้า ล้านได้กล่อง กล่องสุ่มอะไรสักอย่างนะ แล้วก็สิบหกล้านได้ตั๋วสุ่มสิบใบนะครับผมนะ สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสน สิบแปดล้านหีบคัมภีร์ธาตุนะ สิบเก้าล้านตั๋วสุ่ม artifact นะ ยี่สิบล้านโกหนึ่งแสนนะ ยี่สิบเอ็ดตั๋วสุ่ม artifact นะ อ่า ยี่สิบสองล้านคริสตัลสิบ เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หนึ่งล้านคริสตัล แล้วก็ยี่สิบสามล้านได้ของแดงด้วยดีมากนะ หมวก เอ่อ งานเลี้ยงฝนดาวตกนะครับ ยี่สิบสี่แสน ยี่สิบห้า หีบคัมภีร์นะฮะ ยี่สิบหกล้าน อ่า สุ่มอุปกรณ์นะ ก็ดวงสวยได้ของไอ้นี่เหมือนเดิมนะ ยี่สิบแปดล้านได้เสื้องานเลี้ยงฝนด้วยนะ นั่นแหละก็ตามนี้แหละ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ รางวัลที่รับได้สูงสุดคือ หกสิบ ล้านนะครับนะ ซึ่งต้องมีทีมแหละถึงจะถึงนะ ถ้าสุ่มปาร์ตี้ก็ยากเอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็มีคนถึงนะ พวก top หนึ่งนะ พวก top หนึ่ง พวกปาร์ตี้เขาแหละนะครับผมนะ นะ เราก็ยังไม่ถึงหรอก เราไม่มีปาร์ตี้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับอีเวนต์ใหม่นะฮะ คอนเทนต์ใหม่ เรดแชมเปี้ยนนะครับนะฮะ ก็อย่าลืมมาร่วมเล่นสนุกและได้ของแดงกันนะ ถือว่าแจกของแดงเยอะนะครับผมนะ นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนฝากกดติดตามไปด้วย เจอกันครับ บ๊ายบาย